Zoch your heart. Ah, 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 ah. Umba, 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 umba. Umba, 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 umba.
La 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 la
La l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 a. Zoch your heart. La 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 la. Zoch your heart. La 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 la. Zoch your heart.
โรงเรียนแห่งหนึ่ง
แกฉันจะแกล้งชนเขา
เข้าโรงเรียนกันได้ยัง ไป ไปโรงเรียนณห้องเรียน เดี๋ยวเอาเรื่องเข้าเข้าห้อง โยโย่ โยโย่ ไม่ต้องกวน เนี่ยเข้ามาก็ตายแล้วเหลืออะไรสอนมั่งมาเช็คชื่อไหนพวกเอ็งเล็กไหน ลุก
สายแรกเซ็ต อาจารย์คะ สายแรดก็มาแล้วเช็คชื่อคนต่อไปเลยค่ะ
อ้าวไหนคนนี้
เอานักเลงเซ็ต เอาไอ้แย่เซ็ต ไอ้ทีนเซ็ตไอ้โดนัทเซ็ต
ไปก็เหลือคุณเหลือไปใส่แดนออกไป
พวกเราเหรอ ไม่นะเราเรียบร้อย อาจารย์คะ อาจารย์เรียกผิดหรือเปล่าคะ พวกหนูเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยของเธออ่ะไม่มีแล้ว
อีสานบ้าน
เรียบร้อยจริงๆ เอา คุณเห็นไหมพวกเธอมาช้าเนี่ยหมดคาบแล้วหัดดูพวกกลุ่มนี้ตัวอย่างมั่งเอาเลิกครับ
แกแกครูไปแล้วอะทำอะไรต่อดีอะ เฮ้ยแกเอานี่มานี่เรียกอะไรนะ
เรียกเหี้ยอะไร คาออง เออเก้าอี้เก้าอี้
อ่ะเออเออแล้วมันขาดอีกอย่างหนึ่งเลยอยู่ไหนอะ กีตาร์ เอาอย่างนี้ไหนๆเราก็เต้นมาเหนื่อยข้าก็ว่างแล้วหัวเพื่อนก็หัวเราะมาเยอะแล้วอ่ะเรามาร้องเพลงกันหน่อยป้า เอาป้าเอาป้า อ่ะงั้นจัดเลยซอฟๆเบาๆนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราจะเป็นส่งท้ายนะคะจะกล่อมเพื่อนๆเข้านอนนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะร้องได้ก็ช่วยร้องนะคะปรบมือได้ก็ปรบมือนะคะ โอเคไหมคะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังอ่อนแออยู่ อยู่ในช่วงภาวะที่ไม่โอเค ภาวะเศร้า ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้มแข็งนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ เราก็ยังมีกันและกันนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเศร้านะคะ ทุกคนมาที่นี่จะช่วยดูแลทุกคนเองค่ะ
เอาพร้อมกันไหมครับ เอา one two three มาอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนอยากเธอทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนเธอรอเธอตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแน่นอนบอก
พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ะรักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่เธอหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนเคยโทรมาผมเขียน message หาทุกๆคนไม่เชื่อผม วันไหนพวกรักกับผมหน้ามืดตามัวแบบเนี้ย แค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงเนี้ยแล้วจะบอกเขาไปก็ไม่ถึงสักทีแล้วจะให้ทำยังไง I don't know what to do ว่าเห็นคนอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้ Oh I miss you baby แต่คิดถึงเธอตลอดเวลาเบอร์นี้ว่าเว้นจะตื่นมาหรือหลับตาเบอร์น้ำเกิด เธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไม่ทำกับเขาก่อนเธอรอเธอตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่เธอหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนเคยโทรอย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เรา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เขา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหมก็คือนั้นยาวนานที่ผมต้องเผชิญกับมันแต่คุณยังว่างอยู่ขอแค่ให้คุณมาอยู่ข้างกันเอ้ยว่าจะสักขอเราโทรมาหาเมื่อตอนคุณเหงาเนี่ยเมื่อตอนคุณไม่มีเขาผมว่างให้คุณตลอดทั้งวัน ก็รู้ว่ามันไม่เดินไม่ดีที่ขนาดมาเจอคุณบ่อยๆคือว่าผมคงจะไม่รู้ถ้ารู้ผมคงจะโดนต่อยไม่เป็นไร don't worry ไปอยู่กับเขาให้เต็มที่เดี๋ยวผมยืนรออยู่ตรงเนี้ยไม่หนีไปไหนหรอก baby อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไม่ทำกับเขาก่อนจะรอเธอตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่เธอหากเธอเหงาว่าตอนเธอจะเข้านอนเคยโทรมา
ครับผมนะครับ อ่านะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับให้เปิดแอร์อยากได้คน take care ให้เปิดใจครับผม
ค่ะ เพลงหลังจากนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่หลาย ๆ คนรู้จัก ถ้าสมมติว่าใครยังลืมคนในใจไม่ได้ ฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ
ครับขออีกเพลงนึงนะครับอยากฟังกันหรือเปล่า เพลงนี้เป็นเพลงช้านะครับผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้แต่ว่าเป็นเพลงใหม่ด้วย จริงดิ มาลองฟังกันนะครับ เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไป และยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมาแต่วันนั้นที่เธอจากไป จากคนรักก็กลายเป็นเลิกลาฝากแต่แผล ให้ฉันทนปวดใจ เอาพร้อมกันนะครับ มีแต่เธออยู่เรื่อยมาตื่นนอนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักไม่ลืมความรักมันไม่ง่าย คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าเติมถึงชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันฉันลืมไม่ไหว ก็คนเคยรักผูกพันกันมาตลอดเวลาทุกการกระทำตอกย้ำว่าฉันเคยมีเธอ เคยเห็น
แค่ขอเวลาสักพัก ใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าเติมถึงชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันฉันลืมไม่ไหว มันไม่ง่าย คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้า ชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพจำที่เธอให้ฉันฉันลืมไม่ไหว
ขอฝากพี่เบมอีกหนึ่งประโยคนะครับ ถึงหน้าผมจะเหมือนเกย์ครับแต่ก็พร้อมทุ่มเทให้ทุกคนนะครับ
ไม่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอสัมภาษณ์ก่อนกลุ่มนี้ดีงามพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสี่พระรามยี่สิบมาก น้องเฟรมน้องชื่ออะไรนะ น้องเฟรมทำไมหล่อดีมีราคาจังเลยลูกคนนี้ อย่าเอาลงอย่าเอาลงอย่าเอาลงเอาขึ้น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 
แกเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเห็นน้องเอาเสื้อขึ้น
เอาขึ้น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 อีกเอาขึ้นอีก โอ้
เดี๋ยว
ยหุ่นหน้ากัดจังเลยลูกเอ้ย ฮะ
ไม่ได้เลยนะ
ไม่น้องตอนแรกไปอยู่มไหนแล้วลูกสิบ
หกครับ
แปดหรือยัง
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดพระผู้เยาว์
รอรอรอพี่อีกปีนะลูก เออดีงามอ่ะน้องอาจของเรา
ร้องเพราะ
ร้องเพลงแล้วหล่อมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะร้องเพลงแล้วหล่อมากแล้วเวลาไม่ร้องล่ะ เอ๊ะ
ไม่ร้องก็หล่อมากมาก
ยังไง เสียงสูงมาก
สักใจ จริงๆหล่อมากร้องเพราะมากเป็นมงกุฎเดอะสตาร์แล้วลูกนะ อีกอย่างหนึ่งเลย ผู้ชายข้างหลังคะ อ้อร้องกันเหลือเกิน มีควักมือถือมีธงมีถ่าย
ทำไม
คนนี้
คนนี้ร้อง
ตอนตอนคนนี้คว้าไมค์คุณตั๊กอะ ซุ่มมาแต่ล่างเลย น้องโควินเราก็ใจย้อย
อืม
เป๊กโก้มาถึงหนังอยู่ข้างๆกลัวไม่เห็นหลูซิ่วเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ปีปีสองเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จไหมคะ เสร็จหรือยัง
กินใจมากจริงๆแต่อย่างหนึ่งน้องบอกว่าเพลงสุดท้ายใครๆก็น่าจะรู้จักพี่นั่งโง่อยู่ เดี๋ยวมีในห้องนี้มีกันสามคนหรือเปล่าที่ไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน พี่พูดก็ไม่รู้จักเดี๋ยวทำไมถึงเอาฉันไปอยู่รุ่นเดียวกับพี่พูด
เพราะ
ทำไมฉันไม่รู้จักเพลงนี้ล่ะ <laughs> น้องพี่ไม่รู้จักจริงๆแต่มันพอมันพอเออกินใจชื่อเพลงอะไรนะแต่กลับไป search ฟังคืนนี้
ขอเวลาลืม
ขอเวลาลืม ขอเวลาลืมค่ะ
ของของ
ขออะไรนะ
ของฝนธนสุนทรไหม
เออมีอีกเพลงหนึ่งเพลงแรกอะไรนะถ้าเหงาก็โทรหาฉันกลางคืนได้ใช่ไหมอะไรนะไม่ไม่อะไรเนื้อเพลงอะไรนะถ้าเหงาก็โทรหาฉันกลางคืน
ถ้าเธอเหงาเมื่อไหร่ก็โทรมา
อ๋อ
ถ้าเธอเหงา
ถ้าคืนนี้พี่เหงาพี่โทรหาได้ไหมคะ
ได้
มีเมียแล้วค่ะ
อ๋อ ก็กันซีนกันนะเต้ เต้ค่ะถ้าคืนนี้พี่เหงาพี่โทรหาได้ไหมคะ
ไม่ได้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 
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ได้
เธอไม่ได้ฉันได้ โอเคปีสองพอหรือยังเลยนี่เธอจะให้เวลาฉันลวนลามน้องอีกเยอะไหมถ้าถ้าเยอะกว่านี้ฉันอาจจะดูเป็นคุณผู้หญิงนิสัยไม่ดีในสายตาน้องๆไปแล้วนะ
เธอดูไม่ดีตั้งนานแล้ว
นานแล้วเหรอ คือน้องพี่ก็แสดงเป็นงั้นแหละนะความจริงพี่เป็นผู้หญิงเรียบร้อยอยู่บ้านก็พับผ้ากวาดบ้าน ชีวิตนี้เกิดมายังไม่เคยมีแฟนคุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้เรียนให้จบก่อน น้องทุกวันนี้ยังปักตะไคร้ได้นะพูดเลย
เพื่อนจะยังเป็นเพื่อนอยู่จะผ่านเวลาไม่พบไม่เจอกันเหมือนเมื่อวาน เพื่อนจะมายามทุกข์และเมื่อหัวใจต้องการ เพียงแค่ยืนข้างๆคอยเฝ้ามองไม่ห่างแค่เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว
Say
La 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 Volg je hart. La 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 la. Volg je hart. La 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 la.